ถ่ายบักหุ่งให้เบิ่งจ้าเนี่ยอยู่ข้างร้านนี่ล่ะ ต้นหน่วยดกดกอั่นตกนรกอันนี้ต้นใหม่เด้อจ้ะเนี่ย หน่วยบ่ดกดอกแต่หน่วยหน่วยใหญ่หน่วยยาว เอิ้นบักหุ่งหยังเนี่ย ใบก็บ่ค่อยสวยเด้อจ้ะเป็นใบด่างๆ แต่ว่าหน่วยมันก็ ก็ดีอยู่จ้าน่ะหน่วยหน่วยงามอยู่ อยู่ข้างอยู่ข้างบ้านนี่เด้อจ้ะเนี่ย อยู่กับเรือนนี่แหละจ้าอยู่กับร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ เป็นลูกอยู่นะมีหน่วยอยู่นะ ถ่ายสู่เบิ่งซื่อๆดอกจ้า เอาไปตำ <laughs> ไปถ่ากินหน่วยสุกมันจ้าเนี่ย ไปกินหน่วยสุก อยู่ข้างบ้านนี่แหละจ้าอยู่ข้าง ข้างเรือนนี่แหละ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ